ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น ลิงก์แปะร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนี่นะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ 150 นะ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาสุ่มตั๋วแดงทั้งหมด 390 ใบ แล้วก็ทำการสุ่มตั๋วม่วงตามล่าหินลูกแก้วเกโร SSR บวกนะครับก็ทำการรอบวกให้ UR ในต้นเดือนมกราคมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ซึ่งตัวลุงนี่ผมได้ทำการเปิดไปแล้วประมาณ 50 ใบนะครับ ในช่วงกิจกรรม Carnival นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการลูกแก้วตัว ไอเจ้ากาโร่นะครับ เพื่อทำการขึ้น part 2นะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ทำการเปิดไป 50 ใบมาครับ เพื่อทำการให้มันผ่าน quest นะ ก็เลยเปิดไปแล้ว 50 ใบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเพิ่มนะครับ ให้มันครบการันตีนะครับ 220 ใบนะ ก็คืออันนี้ครับผมนะที่เราต้องการ หลักๆที่ต้องการก็ น่าจะเป็นของในพวกนี้มากกว่านะครับไอ ของหีบอวยพรเนี่ยในตัวของลุงนะ ก็คือไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าหินพัฒนาเนี่ยมันก็มีล้นแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คือระดับ SSR บวกเนี่ยมันไม่ได้มีตัวละครเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มนะครับ จากตรงนี้นะ หลักๆนะครับก็คือจากในกิจกรรมนะครับ การันตีระหว่างทางนะก็คือไอ้พวกใบรับรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรสีสันนะครับ ก็ต้องการนะ พวกบัตรตีคู่มืออะไรเนี่ยครับ ต้องการทั้งนั้นเลยนะ โอเค อ่ะ แล้วนะครับเราก็ทำการเตรียมตั๋วม่วงมาทั้งหมดประมาณกี่ใบเนี่ยผมหาแป๊บนึงนะ ตั๋วม่วงนะครับ เตรียมทั้งหมดประมาณ 216 ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 416 ใบเนี่ย เราจะได้ลูกแก้วเกียโร SSR บวกหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ผมก็จะไม่หยุดสุ่ม แต่ถ้าเกิดได้ปุ๊บผมก็จะหยุดทันที โอเค อ่ะ พลังล่าสุดตอนนี้นะครับก็คือยังอยู่เป็นอันดับ 3 นะครับในเซิร์ฟเวอร์นะ ซึ่งอันดับ 4 นะครับ SR King นี่คือ โอ้โห513 ล้านพอๆกันเลยนะครับ แต่ว่า โอ้ต่างแค่ประมาณหลักแสนเองนะ โอ้ยพลังโหดมากจริงนะครับสำหรับตัว SR King นะ อ่ะ แล้วในอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ทำการเพิ่มเลเวลเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือจากเดิมทีนะครับ มันตันแค่ 150 แต่ว่าตอนนี้คือเกมนะครับได้ทำการขยายไปนะครับประมาณ 160 เลเวลนะครับ ก็คือเก็บกันยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวเลเวลตัวละครของเรานะครับ โอเค มา วันนี้นะครับมีทั้งหมด 6 สาย ผมจะขอเดินสายกลางละกันนะครับ ก็คือสาย 3 นะ มา สายกลาง โอเค เราจะเริ่มจากการเปิดตัวแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวม่วงเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดแล้วกันเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราเริ่มจากไอดีของตัวลุงก่อนแล้วกันนะครับเซิร์ฟเวอร์150 นะ เดี๋ยวตัววาซาบิ210 เดี๋ยวค่อยปิดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ไปลุย มา จังหวะนี้ ไปครับผมนะ กดกันต่อเลย หลักๆนะครับ คือเราต้องการตัว หินพัฒนาไอหินปลุกตื่นเกียโรนะครับ หลักๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก2เดือนนะครับ มันจะเข้าแล้วอ่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีตัวละครเลยนะ เอาไว้ปลุกพลังอะไรเงี้ยนะครับ ยังไม่มีเลย อ่ะ โอเคไปครับผมนะ ลุยกันต่อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าตั๋วแดงที่เราเตรียมมาตัวลุงเนี่ย มันจะพอกดหรือเปล่า ถ้าไม่พอกดก็เดี๋ยวค่อยใช้เพชรละกันนะครับ ซื้อเพิ่มนะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้คำนวณนะครับสำหรับตัวลุงตัวนี้นะ แต่ว่าตัววาซาบิเนี่ยมีพอดีแหละ ก็คือ210ใบนะ อ่ะ โอเค ทองแรกยังไม่มาเลยอ่ะ ทำไมมันเกิดจังเลยนะ เอาไปให้ผมลุยกันต่อปึ๊บ มีไหมอุ้ย เรามาแล้วครับทองแรก แล้วก็คือร่างแห่ง โอ้โห วัคซีนแมนเหรอวะ โอ้ชัดเจนแล้วผมนะ วัคซีนไหม วัคซีนแมนนะครับ ดูจากทรงแล้วคือน่าจะ10ดาวแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ถ้าอัพได้นะ ผมว่าน่าจะ10ดาวแหละ เพราะว่าเศษนี่คือ น่าจะมีเป็นพันนะ วัคซีนแมน คือเศษมันเหลือเยอะมาก อ่ะ ไปให้ผมลุยกันต่อ ฮึบ อ่ะ โอเค ไปให้ผมใน100ใบ ตั๋วจะพอหรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไปให้ผมข้ามไปเลย ฮึบ ฮึบ จังหวะนี้อ่ะยังไม่มานะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการตัวละครอะไรนะครับ หลักๆนะ ก็คือแทบไม่ได้ต้องการตัวอะไรแล้ว เพราะว่ามันก็แค่เอาไปอัพดาว อุ้ย แล้วมาแล้วครับ ทอนที่2อะไรวะเนี่ย กาโร่เหรอ หรือตัวอะไรวะ โอ้ย แล้วกาโร่มาครับผมนะ ตัวจำกัดเวลานะ เป็นไง จำกัดเวลานะครับ มาแล้วกาโร่ โคตรโหด โคตรตึง อ่ะ แล้วไปให้ผมนะ ลุยกันต่อ ขอสักหลายๆทองก็ดีนะครับ จะได้เอาไปอัพดาว อัพ figure ต่อนะ โอเค มา แล้วจังหวะนี้ได้ไปแล้ว2ทอง ทองที่3นะครับ จะเป็นตัวอะไรเอ่ย มา แล้วไปให้ผมข้ามเลย แล้วมีการกระตุกนิดหน่อย กระตุกอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า เรียบร้อยผมนะ แม่งกระตุกอินเทอร์เน็ต โอ้ ช่วงนี้นะครับ เกมกระตุกบ่อยนะ กระตุกอินเทอร์เน็ตเนี่ย อ่ะ ข้ามไปเลย แล้วมาไหม อ่ะ ยังไม่มา เดี๋ยวเช็คก่อนแล้วกันนะครับ ว่าสุ่มมาแล้วกี่ใบนะ เดี๋ยวเผื่อมันเกิน โอเค ตอนนี้นะครับ เผื่อไปแล้วประมาณ 160 ใบนะ อ่ะ เดี๋ยวรับเพิ่มมาก่อนนะครับ ก็มีเป็น 57 ใบนะ ก็น่าจะพอกดอยู่ไหม ไม่พอกดเดี๋ยวค่อยใช้เพชรละกันเนาะ โอเค มาครับ กดให้หมดเลยนะ สำหรับตั๋วที่เหลือนะครับ ตรงนี้ มา ไปกันต่อ ข้ามไปเลย มาไหมทองที่3 ฮึบ อ่ะ ยังไม่มา แล้วไปครับทองที่3 จะมาหรือเปล่า ข้ามไปเลย มาไหม อ่ะยังไม่มานะครับไม่รู้สึกมันเกลือจังเลยรอบนี้เนี่ย รอบก่อนนะครับ เปิดแต่ละตัวนี่คือดวงอย่างดีนะ6ท้อง7ท้องอัพตลอดเลยอ่ะ แต่ทำไมมาเดือนนี้ทำไมเกลือจังเนี่ย แปลกๆนะ หรือว่าดวงเราหมดไปแล้ว หรือว่ามันเป็นยังไง อ่ะ ไปครับข้ามเลย แล้วยังไงจังหวะนี้ อ่ะโอเคครับผมนะเสียไปสุดท้ายละแม่เกลือจริงๆนะ อ่ะ ไปผมข้าม มาไหม ทองที่3เอ้ยเรามาแล้วครับ จังหวะนี้หากแพ้ก่อนการต่อสู้ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ โอ้แล้วเป็นโซนิกนะครับ <laughs> โอ้โห เอ้ย มาทำไมเนี่ย อ่ะ โอเค ขออภัยสำหรับเสียงเมื่อกี้ด้วยนะครับ เสียงการแจ้งเตือนการกด Subscribe ใหม่นะ เพราะว่าผมลืมปิด อ่ะ โอเค มาครับ ในกิจกรรมเหมือนเดิม โอเคครับผมรับมานะ ก็มีเป็น 11 ใบนะครับ ก็คือเปิดอีกหนึ่งทีนะครับ การันตีพอดีนะ โอเค มา การันตีละ รอบนี้ มาครับ จะมีสีทองปิดท้ายหรือเปล่า แล้วไปครับผมจังหวะนี้ ดอกสุดท้าย แล้วก็เรียบร้อยครับผม โอ้โห โคตรเกลือแล้วครับผมนะ ได้มาแค่ประมาณ3ทอง ก็ ไม่เป็นไรนะ ก็ยังได้อยู่แหละนะครับ ในการเปิด โอเค ตัวได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ตั๋วม่วงนะครับ อาหารจานหลักนะ มาครับ ล็อกลูกแก้วเกียโรเกียโรนะครับ มา เดี๋ยวดูในสมุดแป๊บหนึ่ง ก็คือต้องการแค่หินปลุกตื่นนะครับ เม็ดเดียวเลยนะ แล้วมันเป็นการันตีพอดีนะครับสำหรับการเปิดนะ โอเค นี่ครับ 74/80 ก็คือการเปิดครั้งนี้นะครับ ก็คือจะการันตี 80 ไป มา ดูกันนะครับว่าจะหลุดเลทหรือว่าจะไม่หลุดเลท แล้วมาครับดอกนี้การันตี ว่ายังไงครับ ตั๋วม่วง อย่าให้มันบานปลาย แล้วมาครับจังหวะนี้ แล้วมา กี่ทองเนี่ยทองเดียว อุ้ย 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 ได้มา2ทองนะครับ ก็คือหินเกียโรนะครับ กับไอ้เจ้าหินพัฒนาปีศาจนะครับ โอ้โห โอ้โห เตรียมมาตั้ง 400 ใบนะครับ ก็คือเหลือเฟือนะครับ รอตัวเดียวนะครับ ก็คือหมาเฝ้าบ้านแมนนะ นี่นะครับ ก็คือขาดหมาตัวเดียวเองนะที่ยังไม่มีนะครับ ก็คือต้องการลูกแก้วปลุกตื่นเนาะ ก็คิดว่าอนาคตนะครับ น่าจะเข้านะสำหรับ Watch Dog Man โอเค เรามาครับปลุกตื่นแกโลหน่อยละกัน นี่เป็นไงครับผมประสานรูปภาพรวมกันกลายเป็นเกียโล แล้วไปผมใบ้แล้วผมจังหวะนี้ นี่เป็นไง มีการใบ้นะครับ แล้วก็มีเชิงเทียนนะ นี่เกียโลเกียโล โอเค เรียบร้อยครับผม ติ๊กดาวออก มา เดี๋ยวไปปลด figure หน่อยละกันนะครับ เมื่อกี้นะ เกียโรนะครับ อยู่ชั้นที่ 18 นะ อ่ะ โอเคครับผม สุดท้ายพอดีเลย เปิดใช้งานมา แล้วพลังนะครับ ก็เด้งมาอีก 18,000 อ่ะ ใส่ฐานนิดนึง พลังเด้ง 20,000 อัพดาวได้ไหมนะเกียโรเรา อ่ะ โอเคครับผม อย่าอัพ3ดาวหน่อยละกันนะ เอาสัก3ดาวก่อนเบาๆ 22เศษ โอเคนะครับ เป็น 25 พอดีเนาะ ขึ้น3ดาวได้ โอเค 3ดาวเรียบร้อย แล้วพลังนะครับ ก็เด้งมาอีก 18,000 อ่ะ โอเค น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลักๆนะครับ คือมันต้องการ6ดาวเลย อัพไม่ไหวนะครับ ตาไม่มีนะ คือตาราหมดแล้ว โอเค เรียบร้อย อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตัววาซาบิ210แล้วกันนะครับผม ไป โอเคผมมาอยู่ในของตัววาซาบิ210เรียบร้อยครับผม อ่ะ ตัววาซาบินะครับ ก็มีตั๋วแดงนะครับ ดองอยู่ประมาณ211ใบนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีตั๋วม่วงนะครับ 30 ใบนะ เดี๋ยวเราไปตามล่าลูกแก้วเกียโรกันต่อนะครับ เพราะว่าตัววาซาบิเนี่ย ก็น่าจะยังไม่มีนะครับสำหรับตัวเกียโรเนาะ อ่ะ นี่ผมยังไม่มีนะ ต้องการหินปลุกตื่นนะ แล้วก็ยังขาดทางท็อปมาสเตอร์อยู่ Watch Dog Man ก็ยังไม่มีนะครับ อ่ะ โอเค อย่าขอติ๊กดาวหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อได้ปลดนะ อ่ะ มา อันนี้มี3สายก็ไปสาย2แล้วกันนะครับ สายกลางนะ มา ไปให้ผมเปิดตู้ปกติแล้วกันเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เปิดเต็มเลยนะครับ ก็คือ220ใบพอดีเลยนะ เพราะว่ารอบก่อนนะครับ เราไม่ได้เปิดนะ อ่ะ จัดมา 10 ใบแรกนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ใบที่20นะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าเราต้องการไปลุ้นหินเกียโร่ต่อ จัดมา อ่ะ ใบที่20 ขอสัก 4-5 ทองไป นะครับ อย่าให้มันเกลือเกินไปนะ ได้ตัวละครมาก็ได้เศษนะครับ เอาไปอัพดาวอัพ figure ต่อนะ ได้พลังด้วย อ่ะ แล้วจังหวะนี้ยังไม่มีอะไรโผล่มา แล้วมาครับ ใบที่30 ว่าไงครับ ใบที่30 เราไปครับผมข้ามไปเลย ฮึบ ยังไม่มานะครับ แล้วก็ใบที่40นะ เฮ้ย ทำไมมันเงียบแปลกๆกันเนี่ย มันเงียบแปลกๆนะ แล้วจังหวะนี้ ว่ายังไง โอ้ ทองแรกยังไม่มาเลยอ่ะ หรือเราทำอะไรผิดพลาดตรงไหน ทำไมรู้สึกว่าดวงมันเกลือเช่นนี้ เอาไปให้ผมข้ามเลย ฮึบ โอ้โห แล้วเป็น2ม่วง โอ้ แล้วทองแรกยังไม่มาเลยอ่ะ แปลกๆละ ผมอยากส่งนะ น่าจะแปลกๆ อ่ะ ข้ามเลย ฮึบ ผมว่าเราเนี่ย มาละ มาไหม โอ้ ยังไม่มาอีกอ่ะ เฮ้ย มันใช่เหรอวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมดวงผมมันเกลือจังเลยเนี่ย เอาไปให้ผมข้ามเอ้ยเรามาแล้วครับทองแรกน้องเล็กโอ้โห ไอ้อะไรวะแทงท็อปปะ โอ้โหเรียบร้อยผมพี่ก้ามนะ แม่พี่ก้ามใจเกเรเรา มาเลยนะครับทองแรก แล้วมีทองสองไหม ยังไม่มานะครับอ่ะไม่เป็นไร โอ้โห มาทองแรกก็แทงท็อปมาสเตอร์แล้ว แล้วไปให้ผมลุยกันต่อ ฮึบ อ่ะยังไม่มาอ่ะกดกันต่อครับผมอีก120ใบนะ ไปข้าม แล้วมาไหม ก็ยังไม่มาเหมือนเดิม เฮ้ยทำไม ผมรู้สึกมันเกลือแปลกๆวะ มันเกลือเกลือเค็มๆยังไงบอกไม่ถูก โอ้โห เกินไปบางทีก็ โอ้มันเล่นหนักเลยเนี่ย อ่ะข้าม ทองที่สองอ่ะ หรือว่าสายกลางมันไม่เหมาะกับเราวะ เนี่ยดูไว้กี่ใบแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับเปิดไปแล้วประมาณ120ใบนะครับต้องการเปิดอีกประมาณ100ใบนะ โอเค นะครับตัวมีอยู่98อย่ารับการันตีได้อีกนะก็น่าจะมีพอดีแหละ โอเค ให้ผมเลยกันต่อ อีก100ใบนะครับเพื่อเอาการันตีเนาะ อ่ะข้ามไป แล้วมีการกระตุกวิดพื้นจังหวะนี้ผมว่าทองแล้วแหละแล้วมาโอ้แม่งหลอกอีกละ โอ้โห เกมมันก็ขยันหลอกผู้เล่นเนาะ แม่กระตุกให้ดีใจ อ่ะ แล้วจังหวะนี้ แล้วสีทองแม่งก็เงียบยังก็ป่าช้าเลย โอ้ย มันใช่เหรอวะเนี่ยโอ้โห โอ้ไม่ใช่แล้ว ยังไงอ่ะ เฮ้ย ไม่มาจริงดิ โอ้ผมดูทรงแล้วมันให้ผมไม่เกิน3ทองละทรงเนี่ย ดีไม่ดีนะครับอาจจะได้แค่2ทองนะสำหรับตัวแดงเนี่ย เฮ้ยมันเกินไป ยังไงอ่ะ เอ้ย โอ้50ใบสุดท้ายแล้วนะครับสวยละทรงเนี่ย ผมว่านะดูจากทรงอ่ะแม่งได้แค่2ทอง โอ้ย แล้วยังไงแล้วมาครับผมพวกแกโอ้โหอันนี้เป็นวัคซีน V2 นะ ใช่ปะ ใช่แหละ อ่ะโอเคผมได้พิกโกโลม่วงนะร่าง2อ่ะอีก40ใบสุดท้าย นะครับเดี๋ยวไปรับการันตีกันต่อ ลุย แล้วมาไหมทองที่3 ก็ยังไม่มา เฮ้ย มันจะได้แค่2ทองจริงดิ ปกติผมแทบไม่เคยได้น้อยกว่านี้เลยนะ อ่ะ เรามาครับทองที่3ทุกคน โอ้โห แม่งพี่กล้ามโตมาอีก1ตัวว่ะ เฮ้ย มันขายโพลีพิซเนอร์นะครับ อีก1ตัวนะที่ยังไม่ได้นะ เฮ้ย ถ้าได้นี่คือแม่งล็อกแล้วแหละ อ่ะ โอเค ไปครับนักกล้ามตัวที่3จะมาไหมเนี่ย ถ้ามาก็ให้มาให้มันจบๆเลยไป มา ถ้าฟังอยู่นะ ส่งโพลีพิซเนอร์มา ให้มันจบๆ แล้วมันไม่ส่งไป อ่ะ โอเคผมนะเสียไปสุดท้ายละ ไป มาไหม 10 ใบสุดท้าย ไม่มานะครับ โอเค มารับการันตีกันต่อ โอเคผมรับการันตีมานะ นี่ได้มาอีก4ใบนะครับ เป็น12เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ได้เพชร4แสนด้วยนะครับ ทั้งหมด50 เม็ดพอดีก็แลกการ์ด buff ได้นะ เพราะว่าตัว วาซาบินะครับ ยังไม่มีการ์ด buff speed 50 โอเคผมไปอีก10ใบนะ เพื่อเอาการันตี220ใบ อ่ะ ไปผมเล่นกันต่อ มา สีทองจะส่งท้ายหรือเปล่า แล้วไปครับจังหวะนี้ ยังไง เรียบร้อยครับผมตาม step และตามสไตล์ของเกม วันพันมวยนะ เกลือได้เกลือดี อ่ะ โอเคผมรับมา เรียบร้อย โอเคต่อไปครับผมนะสำหรับอาหารจานหลักนะครับ ก็คือลูกแก้วเกียโลเกียโลนะครับ 30 ตัวม่วง ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็รอบหน้าละกัน <laughs> เพราะว่าตัววาซาบินะครับ มีตัวม่วงน้อยนะ ไม่เหมือนตัวลุงนะครับ ที่มีตัวม่วงเยอะมากเลยนะ อ่ะ จัดมาครับจังหวะนี้ โอ้ย สีม่วงเลย โอ้ ขอหินเถอะนะ ลูกแก้วเกียโร่อะ มันไม่เกินใจหรอก GM ให้แต่เกลือแล้วก็ไม่ไหวนะบางทีอะ อ่ะ เรามาครับจังหวะนี้ โหไม่มีอาการกระตุกเลย อ่ะ โอเคไปผมต่อยไปเลย แล้วมา โอ้ ตายแล้ว 20ใบไป ผมก็งอมแล้วเนี่ย อ่ะ แล้ว10ใบสุดท้ายนะครับ ผมไม่ดูแอนิเมชันละ ก็คือ skip แม่งเลย มา ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างแม่งแล้วกัน <laughs> ไปผมลุยเลย มาจังหวะนี้ ฮึบ ฮึบ โอ้โห โอ้โห ทำไมดวงผมมันขี้กาขี้เกินขนาดนี้วะเนี่ย โอเคอะ โอ้ แล้วมันก็ขาดอีก1ใบอยู่ดีจะไปเอาจากไหนวะ เอ้ย ในร้านค้านี้หรอ มีเพชรอยู่ 2,000 อ่ะ เดี๋ยวผมขอหา รีหาหน่อยแล้วกันนะ เผื่อได้อีก1ใบ อันนี้ซื้อไว้ก็ผมนะ อันนี้ก็ซื้อไว้ มา ใบเดียว จะได้เปิดอีก1โล โอ้โห ถ้าไม่มานี่ก็ไม่ไหวนะ เพชรเริ่มแพงละ เอ้ย โอ้แล้ว400เพชรเลยเหรอวะ โอ้ยยังไงดีอะ แพงเลยอะ อ่ะ ครั้งสุดท้ายไม่ได้ก็ช่างแม่งละ โอ้โห เรียบร้อยครับผมพอเลย โอ้ใช้เพชรอย่างสิ้นเปลืองนะครับ แม่งไม่ออกอะไรเลย โอ้อย่างเกลือเลยครับผมไม่เป็นไรนะอะช่างมันละกันไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ ดิ้นรนหาละนะครับ เปลืองนะ เปลืองงบเปล่าๆ ไม่ได้ก็รอบหน้าละกันนะครับสำหรับตัวเกโลเกโลนะ ช่างแม่งละเกลือชิบหายเลย อ่ะ โอเค เมื่อกี้นะครับ เราได้เพชรสีสันมานะครับ มีทั้งหมด 50 เม็ดพอดีก็ มันสามารถแลกการ์ด buff ได้นะ ตัวนี้นะครับก็คือ การ์ด buff ฮีโร่หรือปีศาจ ซึ่งตัว buff speed เราเนี่ยเป็นตัว ซอมบี้แมนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สุ่มตัวไอโซนิก UR เนาะ ก็ นะครับ ยังไม่มีการ์ด buff speed 50 เดี๋ยวผมน่าจะ ลองเอามาแล้วกันนะครับ เผื่อได้การ์ด buff speed เนาะ โอเค อ่ะ โอเคผมเดี๋ยวเราจะลองทำการเลือกดูแล้วกันนะครับ 1 แผ่นนะ เพื่อเป็นหนูทดลองนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะ ของเราที่จะได้ทำการแลกเหมือนกัน อ่ะ โอเคนะครับ เปิดมานะครับ ก็มันจะให้เราทำการเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือปีศาจนะ แต่ว่าเราทำการเลือกฮีโร่นะครับ เพราะว่าเรามีแค่ซอมบี้แมน ไม่มีโซนิก ก็ โอ้โห ขอบคุณ subscribe ใหม่ด้วยครับผมนะ <laughs> อ่ะ จัดมา ดูกันนะครับว่า option เป็นอะไรนะ ฮึบ โอ้ มันเป็น โจมตี เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ option นี่คือมันตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ option นี่คือมันเป็นตอนหลอมเนาะ ไม่ใช่ option หลักตรงนี้ อ๋อ โอเค ผมก็ ไม่รู้เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็คืออันนี้นะ เดี๋ยวตีบอกไว้ก่อน อันนี้นะครับ ก็คือมันจะสุ่ม1ใน4 op นะ อ่ะ จัดมา อุ้ย ได้เป็นความเร็วเลยนะครับ โอ้โห คือของอย่างดีนะครับ ของโคตรดีนะ มันต้องอย่างนี้ดิ ไปไหนแล้ววะ แป๊บหนึ่งนะ หาไม่เจอละ <laughs> มันไปไหนแล้วเนี่ย การ buff speed เรา ตัวไหนวะ อ๋อ นี่ครับผม ก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมขอตีบอกไว้ก่อน1ทีนะ เดี๋ยวเวลานั้นจะได้หาง่ายๆหน่อย โอเค นี่นะครับ ก็คือเป็นตัว การ์ด buff speed นะครับ บวกความเร็วนะ ถ้าเกิดเราอัพเป็น 6 ดาวม่วงนะครับ ตรงนี้คือมันจะบวก speed เนี่ย 50 เลยนะครับ จาก 8 นะ คือมันบวกให้เราเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะ โอเค speed เรานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,562 นะครับ ก็ยังเป็นเต่าอยู่นะ เดี๋ยวได้มาอีก 50 ก็น่าจะเป็น speed ประมาณ 1,600 บวกๆ น่าจะได้อยู่นะครับสำหรับตรงนี้ อ่ะ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม